สวัสดีค่ะ วันนี้แนนมาทำเค้กฝอยทองขนาด 1 ปอนด์ค่ะ เนื้อเค้กแนนทำเป็น butter cake นะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ ใช้แป้งเค้ก 185 กรัมค่ะ ร่อนลงโถผสมได้เลยค่ะ ผงฟู 3/4 ช้อนชาค่ะ ร่อนรวมกันได้เลยค่ะ เกลือ 1/2 ช้อนชาค่ะ และพักส่วนผสมของแป้งนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาทำในส่วนผสมของเนยกันค่ะ เนยจืด 175 กรัม เทลงโถผสมได้เลยค่ะ ตีเนยไปประมาณ 1 นาทีนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ และตีส่วนผสมของเนยและน้ำตาลต่อไปค่ะ เนยกับน้ำตาลเข้ากันแล้ว แนนจะใส่ไข่ไก่ลงไปทั้งหมด 3 ฟองค่ะ แต่จะใส่ทีละฟองนะคะ เสร็จแล้วแนนจะเติมกลิ่นวานิลาลงไป 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วแนนจะค่อยๆทยอยใส่แป้งเค้กลงไปนะคะ สลับกับการใส่นมสดค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้ว แนนจะตีต่อไปอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ตีส่วนผสมครบ 5 นาทีแล้ว ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เทลงพิมพ์ได้เลยค่ะ พร้อมอบแล้วค่ะ วันนี้แนนอบแบบรองน้ำนะคะ ใช้ไฟในการอบอยู่ที่ 160 ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม แนนอบ 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ พอครบเวลา 1 ชั่วโมง 20 นาทีแล้ว แนนจะเอาถาดรองน้ำออก และแนนจะอบต่อไปอีก 15 นาทีค่ะ ต่อมาเรามาทำในส่วนของวิปครีมกันนะคะ ใช้วิปครีม 320 กรัมค่ะ แนนจะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปด้วยนะคะ 25 กรัมค่ะ เกลือป่นประมาณ 1 หยิบมือค่ะ แนนใช้เวลาในการตีวิปครีมอยู่ที่ 3 นาทีนะคะ วิปครีมได้แล้วเราไปแต่งหน้าเค้กกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กฝอยทองขนาด 1 ปอนด์ ยังไงเพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะคะ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืม ให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนทำคลิปต่อๆไปนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ